สวัสดีพี่น้อง เป็นยังไงล่ะพี่น้องเมื่อวานพี่ไปก็ไม่ได้ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะเพื่อนใครดูในไลฟ์กลุ่มปิดนะฮะไลฟ์กลุ่มปิดวิดีโอเก็บตกอะไรก็แล้วแต่เนาะโอ้ยผู้สาวเมืองยโสนะเพื่อนฟ้าดปีกลายนะคะ ปีกลาย อ่า แกล้งเมานะ ปีกลายแกล้งเมา ปีนี้แกล้งหลับนะโอ้ย สตอรี่จังแมนเป็นตาสร้างหลายพี่น้อง สตอรี่เป็นตาสร้างหลายออกมาเว้าว่าจะมีร้อยผัวก็ไม่หนักหัวไผนะพี่น้อง ไม่น่าร้องเพลงอย่างนี้เลยตัวเองก็ยิ่งดูแย่ในสายตาคนอื่นแล้วยังจะมาร้องเพลงลักษณะนี้ ถ้าผัวมันไม่ดีก็ต้องต้องมีผัวใหม่นะอันปีหนึ่งนั่นป๊าดปีหนึ่งก็ได้สามแล้ว พี่น้องเจ้าบ่รู้ตนลูกติ เจ้าเป็นผู้หญิงเจ้าก็บ่รู้ตนลูกติ เออคันเจ้าสิมีไม้เจ้าก็เจ้าเป็นคนโซเชียลถ้ามาให้วิจารณ์คนโซเชียลนะ ถ้าถ้าคนโซเชียลวิจารณ์ไม่ได้คุณก็ดับอย่างเดียวแหละ เออ ใช่ไหมทุกคน เออทำอะไรก็ช่างนะ ก็ให้อ่าสงสารลูกนะคะ สงสารลูกเลิกเลิกกันจริง เลิกกันจริงก็จริงนะเลิกกันไปแล้วนะแต่ว่าทำตัวให้มันดีให้มันมีราคาแน่นะให้มันมีราคาแน่นะคะทำตัวเหมือนคนไม่มีค่านะอืม แล้วติ่งติ่งที่อวยนะก็โอ้ยจังแมนเป็นตาสั่งล่ะ เออ เป็นตาสั่งหลาย แกล้งหลับผู้เฒ่าแกล้งหลับแม่เด็กน้อย เด็กน้อยก็เบิ่งแล้วก็โอ้ยเป็นตาสั่งหลาย พี่น้องเป็นตาขี้เดียดนะเออ เราก็รู้เราน่ะบ่แม่นคนสวยข่อยบ่แม่นคนสวยข่อยวิจารณ์ข่อยวิจารณ์ข่อยบ่แม่นคนสวย มีคนบอกว่าหัวงอกเราไปเข้าวัด มีติงมาคอมเมนต์บอกว่าให้ข่อยไปเข้าวัด เออ ติงนั่นแหละหมู่เจ้าติงนั่นแหละ ไปเข้าวัดซะอย่าไปเชื่อคนผิดนะคนผิดศีลธรรมเนี่ยข่อยบ่สนับสนุน แล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่า อืม เจ้าเป็นผู้หญิงเจ้าบ่สงสารผู้หญิงนำกันติก็มันเฮ็ดบ่ดีน่ะ เออก็มันเฮ็ดบ่ดีน่ะ อืมคันเจ้าทำตัวตัวดีน่ะ เออ เจ้าทำตัวดีข่อยก็สนับสนุนแต่กี้ข่อยก็สนับสนุนเจ้าข่อยก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดเจ้าซุมื้อนี้ข่อยสร้างหลายข่อยเห็นแล้วข่อยก็อันนี้น่ะถ้าทำตัวไม่ดีนะเจ้าเฮ็ดตัวบ่ดี เจ้าเฮ็ดตัวบ่สมควรนับถือนะ เออ เป็นคนโซเชียลที่มีข่าว มีข่าว อื้อฉาวไม่หยุดนะ ใช่ไหม วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาเป็นวันที่เจ็บปวดที่สุดของผู้ใหญ่บ้าน วันที่นางนั่งร้องไห้อยู่ข้างตู้นะ ออกนางนางนางจำเป็นต้องออกออกไปจากบ้านหลังหลังที่อ่าตั้งใจสร้างมาเพื่อจะสร้างครอบครัวเออเพื่อที่จะสร้างครอบครัวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นคุณค่าเลย แม่นบ่พี่น้อง อืม วันปีใหม่ปีสองสี่วันปีใหม่ปีสองสี่กะ แกล้งเมาใช่ไหม แกล้งเมา คลิปพุ่มไม้ก็ยังไม่ออกมานะ แต่ทำตัวนิสัยแย่ๆนะเออไสยกรรมจนนั่นหน้าเบี้ยว อืม ฉีดฟิลเลอร์หลายสมัยแต่กี้บ่ได้ฉีดฟิลเลอร์เด้ อันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่ให้ฉีดนะเพิ่นบอกว่า อย่าไปทำเด้อเธอนะอิหยังอิหยังสิบ่ให้ฉีดฟิลเลอร์ซุมื้อนี้ฉีดหลายพี่น้องฉีดหลายย้อนย้อนว่าได้อันผัวเด็กน้อยผัวเด็กน้อยเขาสิอยู่นำเจ้าโดนบ่ถ้าเบิ่งถ้าม่อมปีนี้ปีหน้าก็จะเป็นอีกหลายต่างเด้ไอ้ผัวเด็กน้อยผัวใหม่นี่ผัวเด็กน้อยน่ะเพราะว่าอันทางผู้หญิงก็จะเฒ่าลงนะจะฉีดแต่ฟิลเลอร์ก็บ่ไหวนะเฒ่าลงนะอืมเฒ่าลงถ้าอ่างานวงไม่ดีก็ผู้ชายมันก็ต้องตีจากอยู่แล้วล่ะ เออ เพราะเขามาเพื่อเกาะเขาไม่ได้มาเพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนำกันนะคะ